วัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องดีเลิศประเสริฐศรี
ลำเพลิน Official
ที่หลังอ่ะ เวลาพี่พูดปุ๊บ ก็ต้องพูดปั๊บทันทีเลยไม่อย่าอย่าหยุดอย่างนี้สิมันเหมือนไม่มีความจริงใจอ่ะ
เอาใหม่ค่ะเอาใหม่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 ได้ไหม อ๋อเอาใหม่ได้ไหมคะ
สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่ช่องดีเลิศประเสริฐศรี
ลำเพลิน Official
เออ อย่างนี้แหละอาโลโก้
สวัสดีครับผม
ช่วงนี้เราไม่ค่อยได้ออกเพจอ่าสารน้ำเงินโชว์เลยนะ ต้องมีเวลาให้พี่ด้วย
ใช่ไหมครับ ต้องมีเวลาให้ด้วยใช่ไหมครับ
เดี๋ยวเดี๋ยว เออไม่ให้บอกว่าพี่ออสถ่ายรูปผมหน่อยประมาณนี้นะ
โก้ไม่เห็นนะเวลาโก้วิ่งออกมา
ก็เห็นอะไร
ตอนนี้เราเจอใครไม่รู้
อะไรใครเนี่ย อันนี้ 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 เดี๋ยวเดี๋ยวขอ ขออนุญาตนะครับ ขออนุญาตขอศิลปินสาวน้อยเพลินโชว์ถ่ายคลิปนะครับ ขออนุญาตนะครับ ขออนุญาต <laughs> เอออย่าเพิ่งไปพูดเล่นนะ
อุ้ยอะไรสไลเดอร์
เดี๋ยวถ้าเจอพี่ก็เขาบอกพี่ออสถ่ายผมรูปให้ผมครับอะไรประมาณนี้นะ
หนาวอยู่บ่
เดี๋ยวเจอกัน
เอื่อยยังหนาว
ไป
หนาวมาก
ขออนุญาตนะครับอ๋อให้เข้าเฟรมหน่อย ให้เข้าเฟรมหน่อย เออ
สาวน้อยเพชรแพงเขาไม่ได้เลยเหรอ
เออ โอ้ยเขาได้เขาได้เขาได้
ก็สาวน้อยเหมือนกันนะ
เออสาวน้อยอันนี้อันนี้อันนี้สาวน้อย
ตอนนั้นเราเพลินโชว์
อันนี้สาวใหญ่
อันนี้ล่ะ
อันนี้หนุ่มใหญ่ วันนี้จะขอบคุณน้องเอมมี่นะครับ จะพามาช้อปปิ้งนะครับ เอาไปไหน
วันนี้ขอบคุณเจ้าภาพนะคะ
เอา ขอบคุณเจ้าภาพนะครับ โอ้ยหมดตังค์แล้ว จะไปไหน เราจะไปทำอะไรกัน
มาจาก
บอกแม่หน่อยว่าหนูมากับพี่เอมมี่ด้วยบอกแม่หน่อยลูก
หนูมาฮะ
บอกแม่หน่อยว่าหนูมากับพี่เอมมี่ด้วยแม่เขาจะได้สบายใจเดี๋ยวก็มาผู้มากับผู้ชายสองคนไม่ดี
ผู้อยู่ข้างล่างนี่
ผู้ชายสองคน
หัดเป็นร้อยมาทำบุญกันทั้งอย่าง
เอื่อย
ใหญ่ไหมครับใหญ่ไหมใหญ่มาใหญ่มาเริ่มใหญ่แล้วนะครับใหญ่เริ่มไหลใหญ่เริ่มไหล
กินอะไร มันมีอะไรบ้างเนี่ย
เริ่มต้นที่ยี่สิบครับ
อ๋อ อ๋อ เราทำบุญแล้วเราจะชวนไปทำบุญที่วัด เราไปทำบุญแล้ว
น้ำร้อนนะครับ
เอมมี่มาอะไรหาของกินเหรอ
ไปไหนนี่
ก็เดินเล่นเฉย
กระติกน้ำร้อนนะครับกระติกน้ำร้อน
จะไปไหนเนี่ย
กระติกน้ำร้อนนะครับ
มาเดินเล่นค่ะเพราะว่าหนูไม่ได้เอาเงิน
เดินเล่น
เป็นของทีมงาน
มา
ไม่ได้เดี๋ยวพี่
โพนแพงนะครับ
เดี๋ยวพี่เอมมี่จ่าย
ไม่ได้
เป็นเจ้าหน้าที่ฝ่ายเก็บบัตรหรือเปล่า ผู้ที่มาด้วยสามีได้อะไรครับ โอ้ได้เสื้อ สามีได้อะไรครับ
โอ้ยวันนี้ของกินเยอะนะ
เอาไม่ได้เป็นแฟนกันเหรอ
อากาศดีด้วยนะวันนี้
พี่ออนหนูอยากได้เคสโทรศัพท์
มาด้วยกันผมคิดว่าเป็นแฟนกันโอ้ยเนาะ
พี่ออนค่ะ
โชคดีด้วยกันนะครับ
อะไร
เผื่อได้พัดลม
เห็นไหมเห็นไหม
โอ้ย
อุ้ย
เอาไปเอมมี่ดวงดีไป
ออกไปหันบัดซุ่มดังอยู่หันปฏิยังมาเลยเนาะฮันนี่เนาะ อ่าผมว่าโห่แซวแล้วกับทั้งเก็บบัตรนะครับ
เอาไปไป
ทำหน้าที่เจ้าของเด้ออย่าเฝ้ามาสอยดาวเด้อครับ ทำหน้าที่เจ้าของเด้อลอยไส้ลอยขวานไปสอยดาวก็น่าผ่อนว่าคุณนันใดแล้ว
แม่เวอร์ สวัสดีแม่เวอร์ยัง
สวัสดีนะ สวัสดีตอนเข้ามางาน
อืม
แต่ว่าเราเห็นเราก็สวัสดีเหมือนกัน
อ่าเชิญเลยนะครับเริ่มต้นที่ยี่สิบบาทครับ
ยี่สิบบาทครับ
ไม่มีตังค์หนูต้องดูพี่เอมี่
เบอร์ละยี่สิบครับคุณพี่ เบอร์ยี่สิบครับยี่สิบ
เอาหน่อยแล้วกันนะเอาตู้เย็นใช่ไหม เออ
สามร้อยสิบห้าใบครับสิบห้าเบอร์
ถือหน่อยจะเอาเงิน
ไหนพี่ออก็จะจับเหรอ
ซื้อมากมีโอกาสมากนะครับทำบุญมากมีโอกาสมากได้บุญมากได้รางวัลมากนะครับที่นี่ที่เดียววันนี้วันเดียวนะครับวันสุดท้ายแล้ววันพรุ่งนี้ท่านมาไม่มีนะครับ
เอาไปให้เพลงเป็นเอ่อ ให้เพลงเป็นเป็นฝึกเป็นยูทูบเบอร์ก่อนนะครับ
ได้ค่ะได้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 
วันสุดท้ายแล้วนะครับวันพรุ่งนี้ท่านมาไม่มีครับ
พูดด้วยอธิบายด้วย
เออหนูพูดไม่เป็น
ก็พูดไปสิ
นึกว่าว่าเป็น
หนึ่งร้อยบาทนะครับเราจะดูว่าเราได้อะไรเอมี่เท่าไหร่
ค่ะพี่ออจะจัดหนึ่งร้อยบาท
ลุ้นกันครับลุ้นกัน
เท่าไหร่
คนละหนึ่งร้อย
เชิญลุ้นรางวัลกันได้เลยนะครับ
นึกว่าพี่อออาจจะได้ปลากระป๋องเพราะว่ามันเฮียเมื่อกี้
ขอให้โชคดีทุกทุกท่านครับ
พี่เอมี่บอกว่าสิเอาตู้เย็น
เออ
โอ
อ่าหมอ้นหมอนหมอนนอนหนุนหัว
เออ
อ่าเจอแล้วนะครับ
มาดูกันค่ะว่าพี่ออจะได้อะไร
ห้าเบอร์ครับห้าเบอร์
โอ้ยสอยดาวคึกคักจังเลยช่วงนี้นะครับ
จับเป้า จับไหม
เสียแดงเสียแดง ทางด้านนี้เสียแดงอย่ามองโคศกมูนั้นไม่มี
ไหนหนูขอจับอันหนึ่ง
ริมริมนี้มาเลยเสียแดงเต้าหู้
ได้ได้อะ
อ่าเจอแล้วนะครับ สอยดาวการกุศลกำลังคึกครับมาเอาอีกแล้วเพื่อที่เอาอย่างรอบสองนี่ โบนไปรับจ้างมู่มาบ่อลอยนี่ไปจกให้ค่อยแน่พันว่า มากับสามีอีกแล้ว
เอาจับ
เอามาน้ำกันเนาะครับผมจะจับถือเอาไปจังไหนเลยเอามากับสามีอีกแล้วครับ
สองอันสองอัน ถือถือ
ทั้งคู่ดูเหมาะสมกันดีครับ
อ่ะ
หยอกเล่นหยอกเล่น
เราจะได้อะไรนะ
อ้าวเชิญเลยนะครับเชิญลุ้นรางวัลกันเลยนะครับ ดูรางวัลด้วยนะครับดูรางวัลกับเจ้าหน้าที่ด้วยเจ้าหน้าที่ก็ดูให้ละเอียดท่านก็ดูด้วยกันนะครับ
อุ้ยเร็ว
เพื่อไม่ให้เกิดความคลาดเคลื่อนครับ ทีวีออกจริงๆจอแบนเลยเหรอครับ จอแบนนะครับ จอแบนเครื่องแรกไปแล้วอย่าหาว่าไม่จริงจริ
ได้ขนม
ง จกถูกได้นะครับ จอแบนออกแล้วนะครับเป็นของท่านผู้ใดครับ เป็นของบ้านใดครับ
โอ้ย
เป็นของบ้านใดครับ
เรโนครับ
เป็นของเรนูนครนะครับ
ศูนย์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 สิบ
ผู้ใดในทีวีนะครับ ผู้ใดในทีวีนะ
เบอร์สิบได้อะไร
ในทีวีนะครับ
เบอร์สิบได้อะไร
โอ้ยพอถามแน่ซื้อจังหวัด
ปลากระป๋อง
ทำบุญสิบห้าสิบห้าใบนะครับได้ทีวีหนึ่งเครื่องแล้วได้อะไรบ้างครับ
เอาไปกินข้าวเซเว่น เออเหมือนกัน
นอกจากทีวีแล้วได้อะไรบ้างครับ
เออ
ยังรอดูอยู่โอ้ยอันดับแรกเราได้ทีวีก่อนเลยนะครับได้จอแบนไปก่อนแล้วหนึ่งเครื่องครับ
เล่นป่ะ
มาจากเรนูนครนะครับผู้ใจบุญมาจากเรนูนคร
ถือสิถือไม่ได้แล้วเนี่ย
คว้าทีวีจอแบนไปแล้วหนึ่งเครื่องครับ เอากล่องไปด้วยนะครับเอากล่องไปด้วย เช่าออเดอร์ทีวีจะเอาบัตรไปเบิ้งหมอลำนะผมก็ได้ไปเข้าให้ได้บาทนี่ ครับแกะกล่องเลยนะครับของทุกชิ้นแกะกล่องใหม่มาจากโรงงานเลยครับ อ่าของใหญ่กำลังไหลนะครับของใหญ่กำลังไหล ที่เอาไปได้ไหนล่ะครับทีวีนะคือพูดน้อยๆว่าไปได้ของใหญ่ไปจังที
ไป ไปไหนต่อ หาหาแนวกินเหรอไอ้ไม่ซื้ออะไร พี่
อ่า
เดี๋ยวว่ากินบ้า
เจ้าหน้าที่สอยดาวการกุศลของเราน่ะเอาไปส่งเพื่อนได้บอกครับ
เอาไหน
เลขศูนย์ใช่ไหมเนี่ย
เลขศูนย์เอาอีกเอาอีกเปล่า
อ่าเชิญเลยนะครับ ไม่มีศูนย์แล้วนะครับไม่มีศูนย์
แสดงว่าแม่ แสดงว่าแม่เขา
ช่วงนี้ศูนย์ไปใส่เพิ่ม ไม่มีศูนย์แล้วครับมีแต่ทีวีมีแต่พัดลมมีแต่
ไป รอพี่เอมี่ก่อน
ยังเหลือทองคำครับทองคำนี้เพิ่งจะออกไปวงเดียวครับ
วงเดียวด้วย
ยังเหลือสามนะครับ โชว์ให้เห็นจัดๆเลยว่าทีวีออกไปแล้วจอแบน
ดูอะไรอีกไหม อ่ะเดี๋ยวคลิปนี้ไว้แค่นี้นะครับทุกคนครับขอบคุณทุกการติดตามนะครับสวัสดีครับ
มาอ่า